อันนี้อันนี้พวกเงา
เนี่ยพี่น้อง ทุเรียนเกล็ดเดือนเป็นดอกเลยพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่นี่ก็ต้องห้าเป็นปีเลย เป็นดอกเลยนี่นี่ล่ะ เอาน้อยสิประจูดินมา <laughs> นี่เป็นดอกเลยพี่น้องเป็นดอกเซ้ยเลยนี่นี่เห็นบ่นี่ เกล็ดเดือนพี่น้อง มันจะเป็นแห้ง เกล็ดเดือนเป็นดอกเซ้ยเลยพี่น้อง ต้นมะใหญ่เลยพี่น้องนี่ เป็นดอก ถ้าจำมาพิษต้นนี่กะ ปีที่แล้วมันสิเป็นอยู่ค่าถุงนะครับพี่น้องบานพอแล้วมาปลูก เป็นดอกเซยเลยพี่น้อง เป็นในค่าถุงเลย พี่แต่ปลูกกับพริกปีใส่ ขึ้นง่ามแห้งพี่น้อง เป็นดอกค่าถุงเลยเนี่ย โอ้ย งามนะครับเกล็ดเดือนเนี่ย เกล็ดเดือนนี่ยืนอยู่กับเพียงเอิกเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิมาอัปเดตสวน พ่อสั้นครับหลังจากเอาข้าวโพดออกไปแล้ว นี่ปลูกเดือนพฤษภาครับทุเรียนเจ็ดเดือนครับ ทุเรียนสวนพ่อสั้น ซอยปิยนนท์บ้านเกษตรผู้ท่องตำบลบุแปรอำเภอเมียนเฮาพุ่น แม่แล้วกำลัง หดผักอยู่ครับเพิ่นปลูกผักในร่องทุเรียนนะครับปลูกข้าวโพดปลูกผักเพิ่นเสียอยู่บ่ได้ขาดครับ นี่ครับตัวนี้ทุเรียนเจ็ดเดือนนะพี่น้อง ทุเรียนเจ็ดเดือน ทุเรียนเจ็ดเดือน จะมีแมลงแน่ครับมีแมลงนี่มี รักษาหยอดหยอดกะบางต้นก็มีการถูกเล็กน้อยครับนี่ แม่แล้วก็สิปลูกพุดหดสวน ผู้นี้บ่ให้สัมภาษณ์หรอกครับ ผู้นี้เป็นหยังคือเอิ้นแม่ก็เอิ้นพ่อผู้คนก็สิสงสัยว่า เพิ่นเป็นหมู่กับพ่อตาผมครับพ่อเฒ่า มีหยังก็ปรึกษากันนี่แหละครับเรื่องทุเรียน ก็ง่ายๆก็เป็นพ่อเฒ่า เป็นหมู่ของพ่อเฒ่านะครับพี่น้องเป็นหมู่ของพ่อตานี่แหละ แล้วก็ปลูกผักเดี๋ยวพี่ทายแล้วก็ทายโหลดนี่นี่ครับพี่น้อง โอ้ยบักถั่วนี่ครับ ปลูกในเงาทุเรียนนะครับพี่น้อง เขาเอิ้นบักถั่ว บักถั่วปีบักพันธุ์ขาวว่านี่ นี่เพิ่นก็หดสวน สวนนี่เพิ่นพอแล้วใส่บ่อใหญ่แห้งดอกพี่น้อง บ่อใหญ่นี่ไปพาไปเบิ่งว่าระบบน้ำเป็นยังไงครับพี่น้อง ระบบน้ำนี่แปลงนี่ว่าเป็น ถือว่าสุดยอดเนี่ยครับระบบน้ำ ระบบน้ำได้ ระบบน้ำนี่งามครับระบบน้ำสมบูรณ์แห้งครับนี่เพิ่นปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดนี่ยังบ่ทันได้ ว่างสายนะครับพี่น้อง น่าจะบ่ได้ว่างสายน้ำหยด พอเราข้าวโพดออกแล้ว เอาข้าวโพดออกแล้วรอบบางหันครับ นี่แต่ก่อนมันก็สิมีข้าวโพดเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกมีข้าวโพด ข้าวโพดอาหารเลี้ยงสัตว์นี่พี่น้อง โพดเลี้ยงสัตว์ บานเอาโคดออกแล้วบานนี้เพิ่นกับปลูกข้าวโพดดีอยู่พี่น้องปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงก็ว่าได้ นี่ มักแห้งขึ้นระบบน้ำพี่น้อง นี่ครับ ระบบน้ำที่ละสปริงเกอร์เป็นหัวร้อยแปดสิบองศาครับ เปิด ข้าวเดียวเปียกเบิดครับเนี่ย นี่ครับทุเรียนแปลงนี่ ทั้งหมดสิบสี่ไร่เลยพี่น้อง สิบสี่ไร่ สิบสี่ไร่ นี่ครับกำลังให้น้ำทุเรียนเจ็ดเดือนครับพี่น้อง เพิ่นซื้อมาปลูกต้นละร้อยกว่าบาทก็เคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ต้นร้อยกว่าบาทระบบปลูกตอนนั้นก็ลงคลิปให้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ระบบน้ำซุ่มดีแห้งครับกระจายเป็นหัวร้อยแปดสิบองศาปรับได้ครับหัวแบบนี้ ปรับได้แต่ว่าอยู่นี่พอระว่างเป็นระบบน้ำคูแล้วพี่น้อง ว่างเพียไปแล้ว ย่ำนั่นก็สิมาใส่อีกเป็นสองหัว ตอนนี้ก็คือยังใส่หัวเดียวเพราะว่าทุเรียนมันหน่อย ทุเรียนมัน บ่ทันใหญ่แห้งก็ใส่หัวเดียวนี่ก็ถือว่าที่แหละพี่น้องข้าวเดียวไหลเลยเปียกเลยหัว พอเราใส่ ไดสองแรงครับ ไดสองแรงเดี๋ยวสิไปไทยบ่อพี่น้องเมืองอยู่ดอกบ่อบ่อนี่ระบบ บ่อนี่สุดยอดอย่างพี่น้อง เก็บน้ำใส่โซลาร์เซลล์ครับ เพราะว่าอยู่นี่ แปลงนี่มัน สิบสี่ไร่สิมาใส่ใส่ซัมเมอร์ที่แหลกพอแล้วใส่ซัมเมอร์สูบมันบ่ไหวมันบ่ทน บ้านก็ต้องมีบ่อเก็บน้ำเก็บน้ำเนี่ยก็ว่างทอมา แล้วก็ใส่เป็น ระบบ สปริงเกอร์สองหัวนี่ครับพี่น้องเปิดนี่กระจายเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ใส่หัวเดียว แต่ว่าพอเราต่อไว้เป็นสองหัวเดี๋ยวพี่น้องต่อ ทิศใต้ทิศเหนือ ขางละเมตรกว่า ง่ามนะครับ จะมาต่อเพิ่มถ้าทุเรียนปีที่สองที่สามไปแล้วครับปีแรกนี่ยังใส่ หัวเดียวสบายสบายเลยพี่น้อง นี่ แต่ละเมตร อยู่นี่แถวหนึ่งนี่ จากมันแห้งนี่มันก็คือสี่ต้นครับแถวหนึ่งสี่ต้น แถวหนึ่งสี่ต้น แถวหนึ่งสี่ต้น นี่ ระบบน้ำนี่สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ยน้ำสุดยอดแฮง แล้วพี่น้องแมลงก็สิมีแน่พี่น้อง แมลงเข้าใบเนี่ย มีทุเรียนมันส่วนหลายมันต้องมีครับ โอ้ย มักระบบน้ำนี่ครับแน่นอนแฮง นี่ทั้งพี่ นี่ทั้งพี่กับว่าเนี่ยโหดครับ ปวดพอแล้ว โรคหยาอยู่ เป็นเป็นเพื่อนของพ่อตาเลยครับ แปลงนี่ครับ ทำความสะอาด น้ำก็หดบ่โดนนะครับนี่คือดูนี่มัน ระบบน้ำมันได้นะพี่น้อง ระบบน้ำมันได้ หดประมาณบ่เกิน ยี่สิบห้านาทีครับ ซุ่มแห้งแห้งครับ นี่ครับทุเรียนนี่ถ้าสิปลูกระบบน้ำต้องให้พอครับ ระบบน้ำให้พอครับ นี่ ระบบน้ำให้พอแล้วก็เปิด ข้าวเดียวครับนี่มันก็สิมีเหลี้ยงมั่ง เขียวมั่งแหละครับทุเรียนปลูกใหม่ๆระบบหากมันยังว่าเดินเต็มที่ครับ แต่มันงามเลยมันก็บ่งามคู่ต้นนะครับพี่น้องทุเรียนต้องทำใจครับทุเรียนปีแรก ปลูกปีแรกนี่ทำใจครับ บ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปเร่งรีบครับ คอยบำรุงไปครับ ส่วนมากก็ใส่ทั้งอินทรีย์ไปก่อนพี่น้อง นี่ตัวนี้ตัวนี้ทุเรียนม้วนนี่สองปีกว่าพี่น้อง ทุเรียนม้วนนี่สองปีกว่า นี่ถ้าระบบแบบนี้มัน ถ้าเป็นแบบนี้ ขึ้นยากครับขึ้นสาแห้ง ก็ขึ้น ระบบรากครับเกี่ยวกับระบบรากรากรากบ่เดินบ่ดีนะพี่น้องตัวนี้ ต้องใส่ ยูมิก โรยรอบเงาแล้วก็รดน้ำเปียกๆกันเชื้อรานะครับมันหลายอย่างนะครับถ้าต้นนั้นบ่ขึ้นมันก็สิ นั่งอยู่หั่นล่ะพี่น้อง ถ้าต้นนั้นมันขึ้นนี่คือต้นนี้ นี่ทุเรียนเจ็ดเดือนบางทีลำต้นพี่น้อง จังสิเบิ่งลำต้น ขวด ต้นต้นใหญ่เลยพี่น้องซ้ำขวดเอ็มร้อยแล้วนี่ นี่ยอดมันก็เดินดี นี่นี่ นี่ลักษณะเพียนนี่เพียจักจั่นพี่น้อง นี่ล่ะเพียจักจั่นตัวร้ายสำหรับทุเรียนนี่พี่น้อง นี่ดูดน้ำเลี้ยง นี่แหละครับถ้ารักษาก็รักษาตอน เป็นใส่ประคอ ถ้าอันนั้นใหญ่มากบ่ทันครับ นี่ครับว่านี่ก็เขาเนี่ยอยู่ครับเพียจักจั่นครับ แต่เสียเบิ่งหลายๆต้นครับ ว่านี่สองปีกว่าครับพี่น้อง นี่ ลักษณะเพียจักจั่นครับครับนี่ใบใหม่เลยกรอบเลยครับพี่น้อง เราก็ต้องรอใบใหม่ครับ สำคัญแห้งครับ เพียจักจั่น ปวดแม่เราขยันแห้งได้เดียวนี่ โอ้ยบ่อยู่บ่ เศร้าเลยเดียวนี่ <laughs> บักทั่วยังแม่นี่ ทั่วปีบอกอุ้ย เขามีกินอยู่ อุ้ยบักบักพริกแม่เป็นตะหวานแต่
มันสิแข็งคือมันสิอ่อนลองเบิ่งหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทายแล้วกัน บักทั่วปีครับเพราะมันเอามันปีพันธุ์ไหนแม่นี่
เด้เขาว่าพันธุ์หยังก็พันธุ์หยวก
โอ้พันหยวก ถ้ามันอยู่เป็นพันเหลี่ยเนาะ โอ้ย ครับ นี่มันที่พี่น้องทั่วปีแม่เราบอกเก็บไปจำเลยนี่ มันที่หน่วยมัน ควรที่น้ำแห้งขนาดนี้พี่น้อง เราบ่หันให้ถามหรอก แม่นะเราไปสัมผัส <laughs> พี่น้อง เราไปเลยแต่ถ้าเห็นกล่อง จนมากับมาอัปเดตให้มีหยังกัดปรึกษากันนี่ครับเรื่องทุเรียนครับพอ โอ้ทุเรียนรอบนี้พ่อพอเราเพียจักรจันทร์เข่าหลายเลยพี่น้อง รอบนี้เอาไปท่าน ว่านี่สองปีกว่าครับพี่น้อง ผู้รอบนี้เพียจักรจันทร์เข่าหลาย นี่ลักษณะเพียจักรจันทร์พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งหลายๆต้น นี่ นี่เพียจักรจันทร์ครับพี่น้อง นี่ใบใหม่เลยเลยพี่น้อง อย่างอื่นผมบ่ใครคิดยากบ่ยาก เพียจักรจันทร์นี่ ย่านก็ได้อื่นครับพี่น้อง ย่านย้อนหยังแบบมันเอาแล้วมัน มัน มันสิได้ล่อรอบใหม่นะพี่น้อง สิได้ล่อรอบใหม่ ถ้าเอารอบนี้บ่ได้ก็ล่อรอบใหม่ นี่บางทีละพี่น้องใบพันธุ์เลยนี่นะเพียจักรจันทร์ครับพี่น้องไม่ต้องสงสัยนี่ นี่ถ้าเป็นลักษณะเนี่ยเพียจักรจันทร์ ไปจักรจันทร์ ดูดน้ำเลี้ยงตอนไหนพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ้ง เคยลงให้พี่น้องเบิ้งหลายๆ คลิปอยู่ดอกพี่น้อง ดูดตอนนี้ครับพี่น้อง ตอนเป็นรูปดาบแล้วก็เป็นหางปลาทูนี่ครับ ตอนนี้ต้องฉีดป้องกันครับ ถ้าป้องกันรอบนี้บ่ได้นี่นี่ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้แหละ เพียจักรจันทร์เขาก็ประมาณนี้แหละ ต้องป้องกันให้ทันครับพี่น้อง ป้องกันบ่ทันมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ออกมาก็สิเป็น ใบบิดใบงอใบใหม่พี่น้อง ที่ละ พอเอามันทุเรียนมันออกยอดพร้อมกันถ้าเอาบ่ทันก็คือบ่ทันเลยครับ นี่บ่ทันเบิดทุกต้นเลยพี่น้อง นี่มันเตี้ยพี่น้อง อุ้ยเข่าหลายแห่งผมพอลาหรอ เอาบ่ทัน อันตรายตัวครับทุเรียนนี่ นี่แหละคือเพียจักรจันทร์ ดูดน้ำเลี้ยงครับพี่น้อง มีเพียจักรจันทร์มีเพียไก่แก่พวกดูดน้ำเลี้ยงนี่แหละครับหลายๆอย่างครับ มันสีเขาตอนเป็นรูปดาบหางปลาทู ครับต้องป้องกันครับ ป้องกันบ่ทันกับช่วงขึ้นนี่แหละครับ นี่ครับ ม่วนนี่ทุเรียนม่วนนี่สองปีกว่าครับปีหน้านี่ก็น่าสิ เตรียมปีนี้ก็ต้องเตรียมใบไปหอดปีหน้าครับเตรียมใบให้ได้เตรียมกิ่งให้ได้ปีหน้า น่าสิติดลูกครับม่วนเพราะว่า ถึง เพียจักจั่นบ่ทันรอบหน้าก็ต้องเอาให้ได้จริงๆนะพี่น้อง มันมันศีรษะตรงเพียจักจั่นนี่นะ ถ้าดูดน้ำเลี้ยง มันก็สิรอรอบใหม่ใบใหม่ นี่ม่วนนี่ทุเรียนเจ็ดเดือนครับพี่น้อง เจ็ดเดือนก็สิประมาณเพียงข้อครับ ถือว่าใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ระบบน้ำของพอเรา ทุเรียนสวนนี่ มักแห้งครับ เราเฮ็ดได้สุดยอดแห้งขึ้นระบบน้ำครับ ระบบน้ำ คือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบ แล้วก็ใหญ่ เลิกน้ำครับ เลี้ยงปลาบ่ต้องถามเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเบ้ย มักแห้งครับ ปลานิ่นนี่ปุ้ย บ่อนี่ เลิกสามเมตรกว่าครับพี่น้อง สามเมตรกว่าร่วมคู่ร่วมขั้นมันขึ้นมานี่ก็สิประมาณตก อยู่สี่เมตรห้าสิบห้าเมตรครับ นี่เมื่อกี้ครับต้นขางบ่อนี่ครับปลูกพร้อมกันนะครับเจ็ดเดือน โอ้ยสิเพียงข้อเลยพี่น้องยอดมันเดิน นี่ทุเรียนมันหนักแห้งคือ ความซุ่มเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ขางบ่อเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งนี่โซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ ตัวนี้ มือนี้กระแดดบ้อนแห้งมาได้ครับแปดโมงกว่าครับนี่นี่แหละมันทำงานขนาดนี้ครับ นี่ครับ โซลาร์เซลล์นี่ประหยัดแห้งพี่น้อง ประหยัดครับมีบ่อแบบนี้เฮ็ดเป็นโซลาร์เซลล์ครับบ่ต้องใส่เป็นระบบไฟฟ้าเสริมเลยพี่น้อง ตัวนี้ใส่เป็นของมันเลยครับ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวตัวนี้บ่บ่ได้มีไฟฟ้าจอยเดี๋ยวใส่เบิ่งแผงพี่น้อง นี่ครับสี่แผงครับ นั่นแหละครับสี่แผง สี่แผงเลยพี่น้อง สี่แผงนั่นก็เป็นบ่อครับบ่อ บ่อดูดขึ้นมาพี่น้อง ดูดขึ้นมาแล้วกะ นี่ละดูดขึ้นมามีสายมีหยังมานี่ครับนี่นี่ละนี่นะครับ ใส่โซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับโซลาร์เซลล์ตัวนี้ใส่เป็น เป็นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับสูบน้ำจากบ่อขึ้นมาแล้วก็มาเก็บบ่อพักนี่นะครับพี่น้อง ตัวนั้นพอเราสั่งใส่ไดสองสองแรงครับ ไดสองนิ้ว มันลงไปหดผลครับสิบสี่ไร่ผลครับพี่น้อง นี่เมื่อกี้ครับ นี่มันก็ทำงาน แห้งเลยครับนี่ ชุดนี้เดี๋ยว พี่น้องสิสงสัยว่าชุดนี้ไปบันไดครับ พอละว่าเทิงซัมเมอร์เทิงพลังงานแสงอาทิตย์เทิงกองควบคุมหรือหยังนี่แหละครับ สามหมื่นแปดครับชุดนี้ครับ เทิงซัมเมอร์เทิงแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงนี่แหละพี่น้อง เทิงกองระบบกองติดตั้งอิหยังนี่แหละครับสามหมื่นแปดแล้วอ่ะ พอแล้ว สูบแบบสบายสบายเลยครับนี่ หดสวนอัน สิบสี่ไร่นี่บกลงนี่ครับ บ่ถึงเมตรดอกพี่น้องบ่อนี่มัน ถ้ารวมเทิงขอบมามันสี่เมตรห้าสิบเกือบห้าเมตรครับความเลิกครับ แบบ อู้แบบปลานี่บ่ต้องถามเลยครับบ่อนี่ ความยาวบ่ครับยี่สิบกว่าเมตรครับ ความกว้างสิบกว่าเมตรครับบ่อนี่ ผ้าใบนี่ สองหมื่น สองหมื่นบาท บ่อนี่ครับแต่ว่าขุดนั่นเจ็ดพันครับบ่อนี่ขุดขุดขุดลงนี่เจ็ดพันครับ จะเป็นผ้าใบนี่สองหมื่นกว่าบาทบ่แม่นแบบหนาแห้งครับแบบพอใส่ได้นะครับพี่น้อง บ่ได้เอาแบบหนาแห้ง ถ้าหนาแห้งมันก็แพงนะพี่น้อง มาอัปเดตผู้ใดเฮ็ดทุเรียนนี่อยากเฮ็ดบ่อแบบนี้นะพี่น้องเฮ็ดทุเรียนหลายๆไร่ ถ้าหดน้ำมันก็สิพอ เฮาหดสวนมันก็สิพอนะพี่น้องเพราะว่า ทุเรียนสิบสี่ไร่นี่ตอนหดนี่ ตอนใส่น้ำก็คักนี่มันสิใส่ช่วงแบบ ตอนเป็น เป็นดอกเป็นหน่วยเนี่ยครับมันต้องเป๊ะๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันปานใดครับทุเรียนมันยังหน่อยอยู่กะหด ปวดตอนสิใส่หลายก็คือ เป็นดอกเป็นหน่วยครับเวลาเป๊ะๆครับโอ้ยปลานิ่นครับปลานิ่นปลาในครับ นี่ครับ ที่อยู่ข้างบ่อครับทุเรียนเจ็ดเดือนครับพี่น้อง ทุเรียนเจ็ดเดือนอยู่ข้างบ่อ ง่ายแห้งเลยพี่น้อง พอเราปลูก ตัวนี้ เก้า คูณ สิบครับพี่น้อง แปลงนี่ครับ นี่ครับได ที่ตัวนี้ใส่ไดนี่ครับนี่ ไดสองแรงสองนิ้วนี่ครับสูบไปหดสวนหมดแล้วครับ นี่นะครับข้างไหนก็ย้อนลงไปผลครับ อุ้ยปลาเป็นตอนซ่อนครับตะอ่อนแห้งครับ มือนี้พอเราไปเอาหารมามั้ง เอาหารมาว่านพี่น้องเบิ่งนี่แตกสดปวดเลยพี่น้อง ครับ นี่นะครับระบบน้ำของพอเล่านี่ มาตรฐานครับ มาตรฐานแห้ง มาตรฐาน นี่ครับก็เป็นแป๊บว่างมานี่ครับ นี่ครับท่อสองเหนียวนะครับนี่ว่างมานี่ ว่างมานี่ซอสองนิ้วครับ นี่ครับ กับ ว่างมานี่ก็เป็นว่าวปิดเปิดครับ นี่ครับว่าวใหญ่ ว่าวใหญ่สองตัวครับตัวหนึ่งกับไปฟังพุ่นครับ อีกตัวหนึ่งก็โล่งพุ่นครับพี่น้อง ที่มีว่าวสองตัวครับปิดโล่งหนัก สีฮดฟังนี่ก็เปิดทางนี้ ถ้าสีฮดฟังนี่ก็เปิดทางนี้ครับนี่เป็นว่าวครับ ทรงเลยพุ่นครับพุ่นโล่งคอยพุ่นครับสิบสี่ไร่นี่ฮดสองชั่วโมงทัวเลยครับพี่น้อง สุดยอดนี่ครับระบบน้ำสวนนี่ครับ สวนพ่อ สั้นนี่ครับ สั้นก็เป็นน้องพ่อศิลป์นี่แหละครับเป็น ทุเรียนเนี้ยก็ ดูแลดูแลน้ำกันเนี่ยนะครับ นี่ยังกับปรึกษากันครับจะดอกเอาหน่วยนี่นะครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตสวนพ่อสั้นนี่นะครับพี่น้อง กะสิขอจบไปซ้ำนี่นะครับ ทุเรียนเจ็ดเดือนก็ถือว่าง่ายไว้ครับม่วนในสองปีกว่าครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ